สวัสดีเจ้าวันนี้เช้าวันพุธที่สิบสอง มกราคมหกห้านะคะ อันนี้ก็คือที่ธรณีสงฆ์ ที่เป็น อ่าเปิ้นฮ้องว่าอย่างคะเป็น สาขาของวัดท่าต้นกวาว วันนี้เราเกลี่ยที่นะคะ ตามที่เราได้ ตั้งอธิษฐานจิตไว้กับสถูปนะคะสถูปอยู่ตรงที่พระตรงนั่งตรงนั้น สถูปตรงนี้นะคะ ของเจ้าพญาชมพูนะเจ้า ตอนนี้เรากำลังเคลียร์พื้นที่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว เราจะ ฮื้อเปิ้นฮ้องว่าอย่างคะคนที่ เปิ้นฮ้องอะไร <laughs> เขียนแบบอะค่ะ ว่าเราจะมีตรงไหนตรงนี้เขียนคร่าวๆแล้ว แต่ว่าอยากอยากเห็นที่นะคะ วันนี้เราก็เลิกงามยามดีเจ้า นี่เจ้า ค่ะ นี่กำลัง รถกำลังทำงานอยู่ตรงนั้น นั่นนะคะ อันนี้หลายร้อยปีแล้วค่ะมามีใครทำมาอย่างได้เลย หลายร้อยปีแล้วนะเจ้า เพราะว่ามีสถูปเก่าอยู่ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกทุกท่านนะเจ้า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่เป็นธรรมพระโอสถสถานเป็นที่ปฏิบัติธรรม เป็นที่พระสงฆ์ หรือว่าเณรหรือผู้บวชจะมาศึกษาจะมีหอธรรมด้วยนะคะ หอหนังสือหอธรรมมา เรียนทางด้านธรรมะ แล้วก็สงฆ์อาพาธเราจะถวายสมุนไพรนะเจ้าตรงนี้ที่นี่เลย นี่ค่ะมารายงานความคืบหน้าสำหรับท่านที่ สอบถามเรื่องทำบุญเดียวขอรายละเอียดก่อนนะเจ้าอาจจะ แบบเหมือนเดิมที่เราเคยทำอะค่ะ มีหลังคา มีปูน ใครใครเป็นอย่างแต่ที่นี่เราไม่ได้ทำแบบว่าหรูเลิศอลังการในอย่างแบบนั้นนะคะ ที่นี่จะเป็นธรรมะธรรมดาธรรมชาติ ถ้ามีไออย่างบอกบุญแล้วก็เดี๋ยวแม่มดจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะเจ้า อ่าสาธุสาธุก็ขอให้ท่านใดมีปัญหามีอะไรวันนี้ก็ถือว่าเคลียร์เคลียร์อุปสรรคเคลียร์ปัญหา เปิดโชคเปิดลาภนะเจ้าเหมือนเปิดที่นะเจ้า